สวัสดีแฟนเพจที่ติดตามทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นตัวคลัตช์นะครับ คลัตช์ตัว 3 ขาของ 351 และ 41 ญี่ปุ่นนะครับ คลัตช์แท้นะครับตัวนี้ ก็เราต้องมาบริการหรือการ service นะครับ การตรวจเช็คเพื่อไปใช้งานนะครับ คลัตช์พวกนี้ผมต้องล้างแล้วก็มาหล่อลื่นนะครับ เบื้องต้นเป็นการถอดสปริงออกนะครับ ก็ลองถอดกันตามคลิปดูครับ มันค่อนข้างผมถอดแนวนี้ครับ ถอดสปริงออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยถอดน็อตยึด 3 ตัวของตัวคลัตช์ น็อตตัวนี้จะเป็นเบอร์ 13 นะครับ ทั้ง 13 ตัวยิงออกทั้งหมดเลยครับ เป็นเบอร์ 13 น็อตตัวนี้ถ้าไม่มีบล็อกก็ค่อนข้างจะขันมันตึงหน่อยครับ ก็พยายามขันให้มันออกแล้วกันครับ เมื่อเราถอดได้นะครับ พยายามล้างออกทุกอย่างให้หมดนะครับ ล้างมันถ้าเป็นสนิมหนักให้ล้างออกให้หมดนะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นสนิมอะไร คือส่วนที่จะทำเพิ่มเติมคือการดัดตัวแหวนสปริงโค้งตัวนี้ครับ เราดัดเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวค่าตัวไอ้เนี้ยมันเขาเรียกอะไร ตัวที่เป็นระยะกระชับของคลัตช์นะครับ ไม่ให้มันโยกครับ ถ้าดัดตัวนี้ค่า K ความแข็งของตัว ไม่ให้มันโยกได้ครับ มันจะกระชับขึ้นครับ ส่วนน็อตพวกนี้ก็ล้างออกให้หมดนะครับ ล้างน้ำมันออกก็ได้ครับ มันจะมีสนิมซะส่วนใหญ่ครับ เนี่ยมันชอบสนิมล้างออกให้หมดเลยครับพวกนี้ ก็ตอนแรกจะประกอบเครื่องก็เลยเดี๋ยวแวบนิดนึงทำคลิปให้ชมกัน มี inbox เข้ามาหลายคนกันให้ทำวิธีตรวจเช็คคลัตช์ให้หน่อย 2 ขา 3 ขาเหมือนกันครับ ตัวน็อตตัวนี้ต้องทาจระบีนะครับ พอเวลามันเข้าไปอยู่กับตัวคลัตช์มันจะได้ลื่นครับ คลัตช์จะได้อ้าได้ง่าย นี่ครับ มันจะเข้าอย่างนี้ จระบีก็ไม่ต้องไปใส่เยอะครับ พอหล่อลื่นตรงตัวแกนนั้นครับ มันเป็นการ service อย่างหนึ่งครับ เพื่อการใช้งานครับ ตรวจเช็คคลัตช์ดียังไงครับ ก็คือคลัตช์มันจับดีครับ เราได้ล้างผ้าคลัตช์บางทีถ้วยคลัตช์นะที่มีจระบีที่กระเด็นออกจากลูกปืนถ้วยครับ มันมาเปื้อนอยู่ หรือน้ำมันจากตัวเครื่องครับ ก็ล้างออกครับ มันทำให้คลัตช์มันสามารถจับตัวถ้วยคลัตช์ได้ดีครับ มันไม่ลื่นครับ มันทำให้การส่งกำลังของเครื่องยนต์นี้ได้เต็มประสิทธิภาพขึ้นนะครับ ก็น็อตมีน็อตทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็พยายามใส่ครับ ใส่ตัวโค้งขึ้นนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ นี่ครับ ส่วนฝั่งตัวที่เป็นตัวก้านคลัตช์มันจะมีฝั่งสูงฝั่งเรียบนะครับ เอาฝั่งสูงขึ้นบนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตทางฝั่งสูงขึ้นครับ ก็จะได้ทั้ง3ตัวนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวผมจะจับแบบนี้แล้วก็ยิงครับ ยิงเลยครับ นี่ครับ ก็ยิงเช็คแน่นๆอีกทีหนึ่งครับ ขันให้มันแน่น นี่ครับ แล้วก็ลองโยกดู มันจะต้องโยกได้นะครับ นี่แหละครับ มันโยกได้ ทีนี้วิธีใส่สปริงนะครับ ลองชมตามคลิปที่ผมทำ นี่ครับ ผมจะเกี่ยววิธีนี้ครับ ล็อกมาปุ๊บ เบี่ยงเข้าแป๊ก นี่ อย่างนี้เลยครับ อีกตัวหนึ่งก็ลองดูครับ ตัวแรกอาจยากหน่อย ตัวต่อไปก็อาจจะง่ายหน่อย ผมใช้วิธีนี้ ต้องมือนิ่งๆครับ ถ้าใครไม่ได้ถอนก็ค่อนข้างจะยากหน่อย ดีดเข้าครับ อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ก็ทั้งวิธีถอดวิธีใส่ก็ลองชมกันนำไปพลิกแพลงใช้การใช้งานดูครับผม นี่ครับ แบบนี้เลยครับ ทีนี้คลัตช์เราก็จะพร้อมใช้แล้วครับ ก็ฝากติดตามทางเพจแล้วก็ทาง Facebook YouTube ด้วยนะครับผม